อ๋อเจ้ามาจากที่ใดลือข้ามาจากกรุงเทพเจ้าค่ะ แล้วที่นี่ที่ไหนหรือเจ้าคะ ที่นี่คือวัดไชยวัฒนาราม
ไฟสวยด้วยใช่ไหมคะ
ครับบรรยากาศนี่ดีมากๆเลยครับ สวยมากครับ ว่าไงแม่พุดตานเรสเตอรองวันนี้มีเมนูอะไรมั่ง พี่หอมแน่นะว่าพี่หอมทำอร่อยเหมือนแม่พุดตาจริง ชัวร์ สวัสดีครับ วันนี้จะรับรับบทเป็นพ่อลิงครับ สวัสดีค่ะ วันนี้ต้องหอมรับบทเป็นแม่พุดตาลค่ะ อ๋อเจ้ามาจากที่ใดลือข้ามาจากกรุงเทพเจ้าค่ะ แล้วที่นี่ที่ไหนหรือเจ้าคะ ที่นี่คือวัดไชยวัฒนาราม วันนี้ข้าจะพาอเจ้าเดินเที่ยวนะ ได้เจ้าค่ะ นี่คือพระอุโบสถอเจ้า เจ้าค่ะ แถวนี้จะมีแม่น้ำแล้วก็เรือด้วยเจ้าค่ะ ใช่
เดี๋ยวเรามาดูแม่น้ำกันหน่อยไหมคะ
ค่ะ นี่อเจ้านี่คือแม่น้ำของเรา
มีเรือสินค้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสวยมากเลย เราจะไปดูพระปรางกันต่อนะอเจ้า
ไปเลยค่ะ
ท่านอเจ้าพระปราง
ตอนนี้วัดชัยเปิดให้เข้าตอนกลางคืนถึงเดือนธันวาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนกลางคืนจะแสงสวยขนาดไหนใช่ไหมคะ
นี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนของวัดชัยวัฒนารามค่ะ เปิดให้ถึงสิ้นปีค่ะ
เปิดให้ชมตอนกลางคืนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ บรรยากาศที่เย็นมากเลยครับ
ไฟสวยด้วยใช่ไหมคะ
ครับบรรยากาศที่ดีมากๆเลยครับ สวยมากครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ต้องสวยมากๆเลยนะครับ ว่าไงแม่พุดตานเรสเตอร ลองวันนี้มีเมนูอะไรมั่ง มีผักลวกราดกะทิแล้วก็ปลาตะเพียนทอด พี่หอมแน่นะว่าพี่หอมทำอร่อยเหมือนแม่พุตาจริง ชัวร์
วันนี้เรามีผักอะไรบ้างคะ
แตงโม มีดอกแค มีผักบุ้ง
บวบ
บวบ
แล้วก็ถั่วพลู
ถั่วพู
ผักกูด
ค่ะ
อ่าโอเคแม่พี่ตแม่พุดตานจะเริ่มยังไงคะเนี่ย
จะเริ่มตั้งแต่ตอนที่เอาน้องปลาตะเพียนทอดเลย
งั้นเดี๋ยวเรามาให้พี่หอมทอดปลากันดีกว่าค่ะ
อืม นี่จะทอดให้ปลาเหลืองกรอบเลยนะคะ จะได้เอาไปโรยกระเทียม ก่อนนั้นก็เด็ดผักไปก่อนนะ ช่วงนี้ต้องค่อยๆเขี่ยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเนื้อปลาจะแตก
วันนี้เราเพิ่งกลับมาจากวัดชัยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สนุกไหมคะที่วัดชัย
สนุกมากเลยค่ะแต่ว่ายุงเป็นฝูงมาอยู่ใกล้กับแม่น้ำ
มากเลยครับ
วัดชัยแสงตอนกลางคืนสวยไหมคะ
สวยมากเลยครับ
มันต้องคิดถึงมาก
นักท่องเที่ยวเยอะไหมคะ
เยอะมากๆเลยครับเดินเบียดเบียดกันเลย
ปลาตะเพียนนี้ ในละครพรหมลิขิตนี่แม่พุดตานทำให้ใครคะ
จังหวะคุณหลวงท้ายสระค่ะ
คุณหลวงทรงโปรดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อร่อยมาก
อันนี้น้องต้นน้ำกำลังทำอะไรอยู่ครับ
เด็ดผัก เด็ดยากมากพี่หอม
หืมเกาะแล้ว โอเค แล้วถ้าเกิดผักน้ำว่าน้ำได้แล้ว งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเตรียมน้ำกะทิราดแล้วก็มากินข้าวกันตรงนี้เลยค่ะ น้ำน้ำละครพรหมลิขิตสนุกไหม สนุกมากเลย ต้นน้ำติดตามทุก อี พีเลย แล้วก็มีเรื่องความรู้ประวัติศาสตร์ด้วย
อยากย้อนยุคไปอยู่ สมัยอยุธยาเลยใช่ไหมคะ
อยากมากเลยครับ
สวยมากเลยครับในวังสมัยก่อนใกล้เสร็จแล้ว
และตอนนี้หิวหรือยังคะ
หิวมากแล้วครับ
ตอนนี้
ท้องร้องเลย
ตอนนี้ปลาตะเพียนของคุณหลวงท้ายสระได้เลยค่ะ
พี่หอมถึงเวลากินข้าวแล้วพี่หอมทำสวยมากเลย
โอเค กินเลย
นี่เพราะสมัยก่อนเขาต้องกินใช้มือนะ
ใช่ คนโบราณ
นั่งดูในหนังผมกิจมา ละครมันยังเยอะเลย กินปลาตะเพียนก่อนเลยจ้ะ
จิ๋วจะกินแตงโม
โอ้โห
ได้หนังค่ะไม่ได้เนื้อเลย
อืม อืม กรอบเลยครับ โอ้โหทอดได้กรอบร้อนพอดี กินผักด้วยมีประโยชน์ ผมชอบกินผักนะพี่หอม
อันนี้เขาเรียกว่าผักลวกราดกับน้ำกะทิใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องกินโชว์เลย
นี่กินคู่กับปลาตะเพียนค่ะอร่อย
แล้วกินผักอะไรดีล่ะ ผักด้วย อืม อ่ะ รู้นะ น่ากินมาก
ต้นน้ำครับ ผักลวกต้อง จิ้มน้ำพริกนะครับ
ลืมไม่เป็นไรไม่เป็น
แต่ก็อร่อยเหมือนกันใช่ไหม
รสชาติยังอร่อยเสมอ ทำไมเบิ้ลนะพูดอย่างมั่นใจเลย <laughs> รวยฮะปรากฏลืมน้ำจิ้ม น้ำก่อน
ลืมน้ำพริก อ้าวงั้นต้นน้ำก็จิ้มอันเดิมอีกแล้ว <laughs>
ใช่อย่างนี้ฉันอยากลองน้ำจิ้มอันอื่นมั่ง อร่อย เวลาดูในหนังเรื่องพรหมลิขิตอะตอนนั้นเห็นแล้วก็อยากกินแต่พอกินจริงเนี่ยอร่อย
อืมน้องน้ำนี่ชิมน้ำให้กูดูหน่อยน้ำมาดู อืม
โอ้น้ำสมัยก่อนนี่อร่อยมากๆเลยครับ
หวานกำลังดีเลยค่ะ
ก็กินน้ำเลียปากด้วย <laughs> น้ำหก อร่อยมาก
น้ำมะตูมนี่ยังไม่เคยกินมาก่อนใช่ไหมคะ
ยังไม่เคยเลยครับ
หอมอ่อนๆใช่ไหม
ใช่ครับแปลกๆดีก็เลยลองกิน อร่อย ดีครับดูเนื้อของเขาครับ
อืมกรอบมากเลยเสียงเคี้ยวดังมาก
ปลาตะเพียนทอดนี่รสชาติอร่อยจริงเลยครับ ฝีมือ พี่หอมนี่อร่อยจริง นี่เพื่อนๆดูเลยครับอร่อยมากอร่อยจริงดูเลยครับว่ากำลังกินอย่างขนาดนี้นี่ท้องรับประกันเรื่องความอร่อยเลยครับ ตอนนี้ในท้องเต็มไปด้วย ปลาตะเพียนทอด
น่าจะชิมแก้วหน่อย
มือเลอะเทอะแบบนี้ก่อนกัน สดชื่นครับ
เพื่อนๆคะเดี๋ยวหนูกับน้องน้ำขอตัวกินข้าวกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดไลค์กันนะน้องน้ำ
กด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยครับ
บ๊ายบาย